มาเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาสั่งยางแล้วเด้อ ฟ้าวมาเอาเงินเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ รถมาแล้ว รถมาแล้ว รถมาฮอดแล้วจ้า รถมาฮอดแล้ว ฟ้าวมา ฟ้าวมา เออ แต่ว่าคนงานกำลังสิมา บ่ทันได้ฮอด ถ่าจักหน่อย ฟ้าวมาเด้อ เพิ่นสิเอาเงินหนีเบิดก่อนเด้ เพิ่นว่า ฟ้าวมาจ้ะพี่น้อง ฟ้าวมา ฟ้าวมา ราคาก็ดีเด้อ ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ย ดีใจดอกใหญ่เด้อ เฮาสิมาเด้อ มาจ้ะมาเร็วๆ เด้อ